โยโยสวัสดีครับผมออผมซีรีส์นี้ยังยังมีเพิ่มอีกพาร์หนึ่งเป็นพารพิเศษพารพิเศษพารทพิเศษสำหรับตอนจบอ,อีกแบบหนึง่งใช sure. ่ disclaimer ขอยัดแจ้งไว้ก่อนผมป่วยนะป่วยจริงเสียงอาจจะแปลกๆไปบ้างหน่อยจากเมื่อวันสองวันก่อนไปดูบอลแล้วฝนมันตกหนัก อากาศมันเลยเย็นครับงั้นใช่ไว้ก่อนว่าสเสียงกับอินเนอร์เนี่ยอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เชิญเลยมาเชิญแล้วจะพยายามจะพยายามพักให้ได้ดีที่สุดแล้วกัน <c oughs> โอ้ยอาจจะมีเสียงไอบ้างอีกนดหน้อย Let's <c> go <oughs> <c oughs> ไปตอนน,นี้เลยก็ได้ ตอนสั้นนัวเหรอหรือว่าตอนนี้เออตอนยิงกันวะเรื่อมันจะตอนยิงเลยก็ได้สัสว์ึงกูแพ้อีกบีเอาตรงไหนขับรถหรือ,รอว่าเออตรงยิงเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปต่อยบนหลงังคาแต่ว่ารอบนี้กดปุ่มเนี่ยคือมึงต้องให้กูกดชนะจะได้เจอชาวจบอีกแบบจะยิงกันเนี่ยคือให้คิปมันมีอะไรเฉยๆนะ่ะก็กกิกเข้ามาสิวะ ลืมปาป้าลีโอคนดีคนเดิมต้องเติมคือกูป่วยโหลดดิง <c oughs> เอาละ มาแล้วกราฟิกลงไม่ทันนี่คือย้อนไปตรงที่เราจะไปถิงนันลงไปตรงนั้นเห็นมันวิ่งไปแล้วมาเอาไงดีเอาไงดีโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาน่ารักซ้่ยขามีข้างล่างตรงไปข้างล่าง เนี่นะกูเห็นละมาแล้วไอสัตว์ Alright Come on hurry โอเดียวไปเร็วเรียบอ๋อนี่รีบเรียบหน่อยโอ้ย l go this way เดี๋ยวกูไปทางนี้โอเค Back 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 กดลิฟต์ไปบปไป,ไป,ไป,ปบปีบป ไปอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเอ้แกกับผู้หญิงไอ้สารไปไปเลยไปซะไปไม่ต้องพูดไปทำอะไรโง่เลียวไปสิวะกูไม่อยากจะทำร้ายร่างกายมึงเอมิลี่กูรู้ไม่อยากทำนี่หรอกไม่กูไม่สนนี่เป็นเรื่องของกูระหว่างกูวินเซนต์ตอนนี้ออกไปซะไปสิวะ ไปก็ได้ไปซะเอ้ยเอ้ยกูไปอยู่ิดแม่งอลิโอมึงมาอย่งี้ยุดเถอะฮะเป็นไงโทรศัพท์คนอื่นรู้สึกไงกูรู้มึงกูรู้มึงเสียใจเว้ยแต่มันฆ่าพี่น้องกูกูไม่อยากจะเชื่อโทษกูเหรอไม่อยากเข้าคุกเว้ย shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. What? chưa đi qua ai kia. You're man. You shit. Anh muốn mày ơi, chết đi ngay đi nè. Phép nè. Mày ngay không? Đi ngay lòm nưng. Mày ơi, mày Gotta find him. Can't let him get away

Bốn nó Ôi Ôi ô, ta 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 Bảo ah, đi bằng đảo đi Ừ, xỉa lắm xỉa lạc đôi nữa tối hôm sài đua khỏi mát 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 khỏi mát

นี่โดนมาตั้งเทฉลักทุเรทุเรนมากอ่ะมีไ,ห,ไ<ง>นหนวะเฮ้อ้ายืนเรอบุกเลย อะไรพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรพี่เฮ้อโอ๊ยทำไมเชืกูออกกูใครวะอ๋อเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าพูดยุตได้วะอยู่นี่อยู่นี่ไงโอ๊ยอย่าจับอย่าจับจอนอย่าจับจอนเลี้ยงจอนตั้งนานปืนปืนโอ้ย ต้องซัด้วยมือ,มอแต่ละคนไอ้เหี้ยโอ้ยแต่ละคนบวมบวมกันไปหมดรวมบวมอิ่มมั้งมาไอ้ซัดมาอูถอดเกาะนี่มันจะเป็นต่อไเวลาไอ้เหี้ยอืมเฮ <laughs> ้ยังชอบเลยเหีเ้ยอ <laughs> ยทีเห็นอดีตอ่ะ <laughs> ชอบตายเหน็นอดีนไอ้เหี้ยทุ่มลูกเลยเฮ้อไอสัตว์หมัดกูเนี่ยคิดถึงบ้านเลย่อยทีก่อนเมียเลย <laughs> สภาพแม่งกับสภาพสภาพตัวละครกับสภาพกูเน,นี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเฮียเมืออ,อืออัดเข้าไปสัตว์โอ้ย <c oughs> เปลง ลูกฉันเผื่อสร้างรถจี๊บเลยอื้มคราวนี้แหละอิสัต์เห็นปืนแล้วปืนปืนอะไรไม่รู้แต่รู้คือไม่มันก็แข็งเลย คิดจะแข่งกับกูเหรอเอาละทำไมมังไปเร็วกว่าอีกเราไอ้เฮียแม่งกเงไงโอ้ยเร็วเลยเเสภาพนัแต่ละคนโอ้ยต่ละองค์ไอ้เฮียวิเซนโอ้ยทำไมมึงถึงทางกับกูแบบนี้ ตายซะเถอะว ai! ินเซนต์เฮ้ยเทคเอ็มจดหมายมึงอ่ะเดี๋ยวกลัวไปให้เม wow. oh. uh ีย huh. ม oh. oh. ึงเองโอยทีเดียวกันเลย มีอะไรจะฝากบอกถึงลูกสาวเพิ่งเกิดไหมโตมาอย่าเล่นฟีไฟนะลูกเกี่ยวเฮียอะไรฟีไฟบ้าง ไม่น่าทำแบบนี้เลยวินเซนต์โอ้ยเอาหนี้โอ้ย Give my letter เอาจดหมายกูให้เคารพ ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจัดการให้ oh. <Ooh. S 1> ดับ นายแค่รอสินะได้เลยน่ะเนื่อบอีกฉากฉากในเวีของกูมาหาเมียกูก่อน โอ้ยนวดเฟิร์มยังไงเออไว้นวดเป็นเคราไงไว้ตากูเหรอเป็นเพื่อเพื่อการไว้อะไรอืมไม่ดีกว่าเฮ้ อะไรมันนึกขึ้นมาได้หรือเปล่าจดหมายพี่บินข้าไฟก็ใส่พ่อทำงานเป็นคนเทศบาลแล้วใช่ใช่หยอกหยอะวางไว้ข้างหน้าปิ้งปองกดแล้วก็หนีไอ้ไข่ว่า ใครมันพี่เลนกดเล่นวะไอ้สัสใครเฮ้ยแม่งอะไรเนี่ยอ๋อค่าไฟค่าไฟนะครับ Carol Carol ผมแค่อยากบอว่าผมเสียใจผมเสียใจที่ทำ I'm, not being there, I'm sorry for no longer I'm being My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second to with you, with with you my my If you let me, I'll be the husband you once loved, and the father I know I can be. Mm -hmm. Yours forever, Vincent. รักคุณเสมอวินเซนต์ม่อยากอยู่กับลูกนะแต่ตายแล้วว่ะไม่กล้าไปมองหน้าเลย <c oughs> ไปดีกว่าอิสว์อ่านตกประโยกนึงเลยลืมเลย นี่ขนาดจบซีรีส์กูยังอ่านไม่ออเลยปกติปกติมาแล้วเปลี่ยนเสื้อด้วยมาหาใครอ่ะนี่มาหาอันเล็กโยเฮ้บอยไงตัวเล็กหายหายแล้วไงฮะเอ้ยราจะพร้อมเรียงที่จะไป เออใช่ใช่ไม่ไม่มีใครตามมันหรอกคุณโอเคไหมเนี่ยผมผมโอเคโอ้ยเดี๋ยวไม่ลูกนีหลอ,อนจริงอืมเป็นเกียร์ ขาทำงานได้สมสมหน้าที่ยงเข้าดีนะไปย้ายดีนะงานมึงเนี่ยมีเพื่อนพ้องของมึงมีแค่ลูกเมียเออของกูมุณก่ลูกเมียมึงมันโจรโอเคเย็ดเลยโอ้โหมองมองอ้เล่งยิงเล่น ยิ่งมีคนร้องไห้เลยอืมและคันนี้นี่ต้โมยวาอก่ ก็จบนะครับผมมาอันนี้จบบริบูรณ์ของแท้แล้วใช่จบ<อ>นี่ดีกว่านะคิดว่าไม่รู้ฮะมันก็มันก็จบกับสมก็เป็นเป็นคุกดีลมะมั้งไปเป็นแนวแนวดราม่าดีฮะไม่รู้ฮะจะจบนี่ดีกว่าคิดว่าชอบผมชอบอันนี้ว่ะมันคือ ยังไงเดี๋ยวว่าคือเราตายแล้วมันยังเราจะมีใครมาไงไ,ไอ,อ้พอไอ้ลีโอตายมันมีแค่ลูกหมีมันดูมันดูหมองไว้หน่อยอืก็ไม่ได้มีการบอกไว้ว่าฉากจบไหนเป็นฉากจบแบบขเขาเรียกอะไรที่ถูกต้องแต่ก็มันก็ได้ทั้งสองแบบแหละเอาเนี้คือคือเราจะเราจะ,จะนั่งคุยันไมนั่งคุยหรือว่ารอเรานั่งคุยไปแล้วไงที่พาที่แล้วเราไม่ต้องคุย,ยมั้ยเออ ก็ก็ต้องบอกว่าขอบคุณดีกว่า,อาขอบคุณแล้วขอบคุณมึงเลยที่เอากูมาเล่นเกมนี้นี่กูไม่รู้ทําทไมเหมือนกันแต่ก็เข้าใจเข้าใจขอบคุณมากท,ที่ที่เลือกกูมามาเล่นก็ก็ถือว่าเป็นเป็น,เป,นเป็นประสบการณ์ที่โอ้โหถ้าเล่นกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะอีกกอารมณ์นะงนะใชวไหมเออต่ไ,ไม้รู้ว่าในอนาคตจะได้เล่นกับใครอีกหรือเปล่าอย่๋ยเล่นกับกูเนี่ยมึงจะเปย์ไปเยอะนะนะว่าไม่ออกถูก ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรขนาดนั้นเฮ้ยรื่อง่บบอ้แปลกอเรอาวคนไทยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกันทนทชาดิยมเบอยเกิดเป็นคนไทยพูดภาษาไทยดีวะอาอนี้นั้นก็ลากันไปก่อนดีกว่าคลิปนี้ก็คลิปนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่เยอะนะเออก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้เลยละกัน för KFUM